สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยอีกแล้วเด้อครับผมก็เป็นหลังเวลาเลิกเรียนเนาะครับได้มาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับผมก็เป็นบรรยากาศแหน่เนาะครับ มาชมบรรยากาศหน้าบ้านของแม่น้ำเชียพ่อเก่ามาเชียเนาะครับก็บ่ได้ลงไปทุ่งเด้อครับผมมันเปียกมันจื้นเนาะครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนแรงคักคือหยังเด้อครับเพิ่งได้เซาตอนเช้าเด้อครับผมฝนนี่ เกือบบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะครับ อ่ามื้อนี้มาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นของปู่ปริศนาเด้อครับผมในงวด สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อครับอ่ามาเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่ำรวยเงินทองนำกันเนาะครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอู๋นำไชยเด้อครับก็ขอให้ร่ำรวย มีโชค มีลาภนำกันเด้อครับผม จนจบคลิปเนาะครับก็สู้ๆไปนำกันเด้อครับผมก็ อู๋นำไชยก็สิพยายามหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งตลอดเด้อครับก็เป็นเวลาว่างหรือหลังเลิกเรียนเนาะครับ อู๋นำไชยก็สิพยายามมาหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับก็ขอขอบพระคุณปู่ปริศนานะครับ ที่ให้แนวทางดีๆสำหรับอู๋นำไชยแล้วก็มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อู๋นำไชยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผม เอาครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ไปรับชมรับฟังเลขปู่ปริศนากันได้เลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับ อู๋นำไชยกราบนมัสการครับ
อืมเจริญก่อนละ
ครับผม อยู่ดีมีแรงบ่ครับปู่
เฮ้ยจังซี่ละเออได้
ครับ ร้อนบ่ครับ
เย็นดีได้แถวนี้
โอ้ คือกันเลยครับ ฝนตกคักคือหยังเด้อครับ ปู่ทางเพี้ย
ตกบ่
แม่นครับ
ที่นี่บ่ตกเลยตกหมู่บ้านนี่น้อยหนึ่ง
ป๊าด อยู่นี่ตกจนสังกะสีจิรั่วเลยครับปู่
โอ้ย
<laughs>
ว่าฝนตกบ่ตกป่ะ
ตกแรงคักครับมื้อคืน
อ่า
มื้อวานนี้ร้อนจนว่าสิเป็นไฟพู้นนะครับปู่
อยู่นี่ตกตั้งแต่มื้อวันพระพุ่นนะวันที่สามสิบเอ็ดครับวันที่วันที่สอง
ป๊าด ครับ
ที่สองก็ตกหน่อยหนึ่งยามตอนบ่าย
คือสิแล้งคักเนาะครับปู่ <laughs>
เอออันก็มันมาว่าหันหลังวันที่วันวันพระแห้งอยู่ยามมื้อแลง <coughs> ยามคืนตกยามคืน
ครับปู่ อู๋นำไชยก็มาตามต่อแนวทางปู่นี่แหละครับ
อืมนิมิตมันมา เมื่อตองวดนั่น
ครับ นิมิตฝันเนาะครับผม
ผู้อัน ผู้อันนิมิตเห็นอันเณรพากันมาบวชหลายหลาย
อ๋อครับ
แล้วแล้วมันมีเณรเด็กน้อยผู้หนึ่งมันบ่ได้บวชดอกมันเอารถมอเตอร์ไซค์เก่าปู่ไปขี่จำได้ว่ารถมอเตอร์ไซค์คันนั้นมันเป็นรถปู่นะ
ครับ ครับผม
สมัยแต่เป็นโยม
โอ้
มันทะเบียนหกเจ็ดสามแหมปู่ว่ามันเป็นเลขอ๋อเพราะว่าเด็กน้อยมันเป็นมันก็เป็นสามมอเตอร์ไซค์มันก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วนะ
ครับผม
อันปู่ว่าเลขมันอยู่ในนี่ล่ะหกเจ็ดสามแต่ว่ามันมีอีกอันหนึ่งเมื่อคืนนี่พอปู่เอามาเบิ่งอันปู่เอานิมิตมาเบิ่งแล้วไปพ้อหมูหมูบอกเลขปู่แหมบัดนี้
<laughs> หมู่บอกเลขติครับ
มันตั๋วบ่ฮะ
<laughs> ครับ
หมูหมูบอกเลขแหมบอกว่าอันห้าสามสองว่าซั่น
<laughs> โอ้
หวยมันมันตั๋วออกบ่เพราะว่าลัทธิปู่นี่ถ้าไปเจอเลขนี่มันมักมีแบบแปลกๆมาเด้
ครับมาหลอกเราดีเนาะครับปู่
มันสิตั๋วแต่ว่าบาดหนังเสือมันก็แม่นนะ
ครับ หมูบอกติครับ
หมูเว้าได้แหมหมูว่าอันห้าสามสองว่าซั่น
<laughs> โอ้ห้าสามสองครับผม
ห่วย ผีหมูตั๋วบ่วะ
ครับผม เอ้า งวดนี้
มีสองตัวนี่แล้วล่ะ
งวดนี้เห็นบ่ครับปู่
แม่น
อัน
คือคือปู่เอาหกเจ็ดสามมาเบิ่งเพราะว่าเด็กน้อยผู้ชายมันเป็นสามแล้วอันมอเตอร์ไซค์เป็นเจ็ดแต่ว่าปู่จำได้ว่าเด็กน้อยคนนั้นน่ะ
ครับ อัน
มันเอามอเตอร์ไซค์คันเก่าของปู่มาขี่
อ๋อ ครับ
แล้วมันไปเฮ็ดล้ม
ครับผม
ปู่น่ะจำได้ว่ารถเจ้าของคันนั้น
ครับ
รถสมัยเป็นโยมมันทะเบียนหกเจ็ดสาม
ครับ
อืม
อันปู่ครับ
ปู่เลย ระบาดนี่ลัทธิปู่ถ้าไปฝันเห็นเณรนิมิตเห็นเณรนี่มันก็เป็นสามเจ็ดเจ็ดสามอยู่แล้วนะ
อ๋อ ครับ
อืมคือคืองวดที่มันออกเจ็ดสามบนล่างอันปู่
เป็นบน บนล่างเลยเนาะครับ
เณรนี่ล่ะแต่ว่ามันอันหลายมันเป็นอันปู่ก็เลยไปเตียวจำนวนเณรที่จริงมันเป็นเจ็ดสามสามเจ็ด
ครับผม
เลขนิมิตก็สิเป็นบนล่างไว้ก่อนแล้ว
อ๋อ ครับ เป็นบนล่างเนาะครับปู่
บ่กล้าว่าบนบ่กล้าว่าบนว่าล่างดอก
ครับผม
เอาเอาเอามันผู้ใดมักนี่ก็มันมีก็หกเจ็ดสามนี่ล่ะตัวมาที่แรก
ครับ
อันส่วนห้าสามสองนี่หมูบอกเมื่อคืนนี่กูว่าเอามันคือว่าแบบนี้บัดนี้
มีหกเจ็ดสามกับห้าสามสองแม่นบ่ครับปู่
แม่น
โอ้
เลขนี่เลขต่องวดอันหกเจ็ดสาม
ครับผม
อันมันมันมันอันปู่จำได้ว่าเด็กน้อยคนนั้นมันเอามอเตอร์ไซค์ปู่ไปขี่ล้ม
ครับผม
เออแล้วปู่น่ะจำได้ว่ารถคันนั้นมันเป็นรถปู่ทะเบียนนั้นหกเจ็ดสาม
โอ้ต้องมาคักๆแล้วครับ
แล้วก็ปู่ก็นิมิตเห็นอันเณรเณรหลายหลายปู่ก็เลยว่ามันเณรมันก็สามเจ็ดเจ็ดสามอยู่แล้วนะ
ครับ
แล้วแล้วถ้าตีมอเตอร์ไซค์ครับเด็กน้อยผู้ชายคนนั้นมันก็ตีได้สามเจ็ดเจ็ดสามเลยล่ะ
สามเจ็ดเจ็ดสามเนาะครับปู่
อืม เจ็ดสามมานี่พอปู่เอามาเบิ่งเมื่อคืนนี่จักแม่นปู่ก็เมื่อยเนาะก็จำนิมิตบ่ได้จำได้แต่ว่าไปหยังบุหมูมันบอกเลขบัดนี้
หมูติครับ <laughs>
หมูอ้วนๆนี่แหละเว้าได้แหม
โอ้
มันว่าห้าสามสองมันว่าห่วยหยังเนาะบัดนี้
คือ <laughs> คือสิเป็นตาอยากหัวเนาะครับปู่
มันมาแปลกโพดปู่ก็บ่กล้าตัดทิ่มนะ
<laughs> ครับ ครับ
เพราะว่าอันอันนิมิตปู่นี่มันอันคือจังหวัดอันมื้อมื้อหวยออกน่ะปู่ไปฟันให้พ่อเจ้าว่าว่าเก้าศูนย์อันผู้เฒ่านั่งใส่กบอยู่นั่นมันบังแป้นแผ่นหนึ่งน่ะมันก็ตีเป็นอันนี้มันอันนี้อยู่บ้านนี่ก็มันก็มีเลขศูนย์ไปบังอยู่หั่นมันเลขศูนย์อยู่แป้นผู้เฒ่าเอากบไปใส่นะปู่ก็ไปว่าเก้าศูนย์หรือเก้าสี่ศูนย์ม้อไปสุดทิศแดน
ครับ ครับปู่ อืม ครับ ปู่ครับ แต่ว่าแนวทางนี้มาเป็นบนล่างเนาะครับปู่
อันมันเลขมันมาแบบนี้อันปู่ว่าอันอันมันเป็นได้เทั้งบนปู่แต่ว่าเมื่อคืนนี่มันมีอันหนึ่งอันว่าเขาหยังบุ
ครับ
เจ็ดสามเนี่ยปู่ยันมันเป็นล้างตัวนี้
โอ้ ตัดเลนได้เนาะครับปู่
แม่นแต่ว่าอันปู่ยันมันเป็นเป็นเลขล่างแต่ว่าอันห้าสามสองนี่มันบอกมาสามตัวนี่ปู่ว่ายันเป็นบน
ครับผม มีล่างตัวเดียวเนาะครับปู่
ล่างเจ็ดสามข้างบนห้าสามสองนั่นแหละ
เจ็ดสาม ครับผม
อัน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 นี้บอกว่าบนล่างซื่อๆเด้อแต่ว่าไปซื้อก็พากันซื้อบนซื้อล่างกันเอา
ครับผม
ปัญหามันตรงเป๊ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าอันปู่มาเอะใจหมูเว้าได้นี่นะมันมันแม่นอีหลีบ่ห้าสามสอง
<laughs> ครับปู่ ปู่ก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับปู่
<laughs> เว้าให้โยม เว้า อืมเว้าให้โยมเขาเจ้าฟังว่าว่าเลขเขาเจ้าดังก็ตามแต่เลขคำนวณเขาเจ้าได้สามสองคือกัน
ครับปู่
จักแล้วเฮาฝันจังซี่เนาะแนวว่าหมูมันเว้าได้เนาะก็แปลกอยู่เดะ
<laughs> แม่นอยู่ครับ
เขียนห้าสามสองกับ
มันต้อง
หกเจ็ดสามเนี่ยแหล้วแต่ว่าตัวเจ็ดสามนี่ช่วงสีเอียงไปทางล่างคนละหลาย
ครับมัน อ๋อครับผม โอเคครับ
เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์มันล้มไหม
ครับ มันล่มเนาะครับ ปู่ก็ต้องลงล่างเนาะครับ
เออมันก็ลงไปล่างกันแล้วเจ็ดสาม
ครับ
อืม
เอาครับ ปู่นำไชยก็รบกวนแนวทางปู่เพียงส่ำนี้นะครับผม
อืม
ขอให้ปู่อยู่ดีมีแรงครับผม
หามันต่ำตึกให้
กราบนมัสการครับปู่
คืออ่าเจริญพรละ
เอาครับ อู๋นำไชยก็ได้มาตามปู่ปริศนาแล้วเด้อครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนำกันเนาะครับ ในงวด สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะครับ อ่าขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับ โชคๆลาภๆมั่นหมานนำกันนะครับ อยู่ดีมีแรง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ